ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน อยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือผลิตภัณฑ์ขายดีโซโซโนนะคุณผู้ชม by ขวัญพิรมลินนะโซโซโนต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่สารสกัดเนี่ยมากกว่า สิบ ตัวขึ้นไปนะฮะเกือบเกือบยี่สิบ
อืม
ตัวนะฮะแต่เป็นตัวพรีเมียมหมดเลย
โอ้โห
แต่ว่าตัวที่คุณขวัญเขาภูมิใจนักภูมิใจหนานั่นก็คือตัว L-Carnitine นะฮะตัวนี้จะเร่งการเผาผลาญนั่งอยู่เฉยๆก็เหงื่อออกออกกำลังกายเหมือนอาบน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยใครอยากจะลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพที่ดีใครอยากจะลดน้ำหนักแบบไม่
ค่ะ โอ้โห เลิศมากค่ะ
yoyo effect นะฮะต้องโซโซโนอันนี้การันตีโดยตัวพี่ขวัญเองและก็ลูกชายของพี่ขวัญนะฮะนั่นก็คือน้องต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
น้องต่อเนี่ยจากหนึ่งร้อยสามกิโลนะฮะเหลือเพียงหกสิบกิโลภายในระยะเวลาที่ไม่เคลมเวอร์จนเกินจริงนะคุณผู้ชมนะฮะออกกำลังกายด้วยรับประทานอาหารครบห้าหมู่ด้วยและที่สำคัญก่อนจะรับประทานอาหารมื้อหลักๆเนี่ยจะรับประทานโซโซโนเข้าไปก่อนหนึ่งเม็ดนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโซโซโนครับ
อื ม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน สาม กล่อง แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
อ่ะพี่สาวแต้วณฐพรนะโพสต์ถึงต้นนะหลังนางเอกดังเปิดใจเลิกรานะอดีตที่ว่าน้องเขยคือว่าที่น้องเขยนะโผล่มาคอมเมนต์ค่ะ
อืม หลายคนนะคะก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้ว่าโอ้โหรัก สิบสี่ ปีเสียดายจัง แต่ถ้ามันใช่เนี่ยมันคงใช่ไปนานแล้วล่ะ โลกโซเชียลเขาก็พูดถึงกันหนาหูมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องราวดราม่านี้ แต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานารวมไปถึงความเสียดาย ล่าสุดทำให้ทางด้านของหมอเต๋าณัฐวดี ซึ่งเขาเนี่ยเป็นพี่สาวของแต้วออกมาโพสต์นะคะ
ฮะ
เป็นภาพอดีตที่คุณต้นเนี่ยเคยถ่ายรูปร่วมเฟรมกับครอบครัวของคุณแต้วแบบอบอุ่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็แคปชั่นไปถึงอดีตว่าที่น้องเขยนะคะเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า there are friends there are family there then there are friends that become family แล้วก็แท็กหาต้นนะคะ บอกว่าคิดถึงกันก็มาเล่นกับนิวตันได้นะพี่ต้น we always welcome you hashtag เลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน คือแปลง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าจากคนที่เป็นเพื่อนเนี่ยสุดท้ายก็กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันยังไงเนี่ยพอ
จากคนที่มาเป็นแฟน
อ่าจากเพื่อนจากแฟนก็กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันอืมเขาก็เลยบอกว่า
อ่า อ่า แล้วมันจะเป็นได้ไหม
อืมแต่จริงๆเขาบอกสองคนนี้จบลงด้วยดีนะแม่
มันน้อยนะ เขาคนก็ต้องบอกว่าจบลงด้วยดีแหละแต่มันน้อยอ่ะแต่มันอยากให้เราเราก็อยากให้เขาต้องคู่จบลงด้วยดีนะแต่ก็ก็ยังไม่มีข่าวว่าทะเลาะกันนะ
ค่ะ อืม ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีข่าวว่าทะเลาะกันนะฮะไม่ได้มีข่าวนะฮะเดี๋ยวใครไปตีความหมายผิดนะฮะแต่ก็เสียดายนะฮะคนเราสิบสี่ปีนะเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะฮะมากันต่อเลยสื่อดังเผยแต้วณฐพรนะเป็นคนบอกเลิกต้นนะฮะ
ค่ะ
ต้นเหตุมีไฮโซมารุมจีบถึงสามคนเลยทีเดียวฮะ
อ่าเริ่มมีข่าวแว่วออกมาแล้วหลังจากที่สาวแต้วเนี่ยประกาศออกไปชัดๆว่าเลิกกับหนุ่มต้นแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยมีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับแต้วแล้วก็ต้นนะคะ บอกว่าสองคนนี้เนี่ยเขาระหองระแหงกันมาหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะว่าต่างฝ่ายเขาก็มีไลฟ์สไตล์ที่แบบต่างกันอย่างอย่างคุณแต้วเองเนี่ยทำงานในวงการก็เป็นนางเอกขาขึ้นไม่ค่อยมีเวลา
หืม
ส่วนฝ่ายชายทำงานนอกวงการช่วงหลังก็ผันตัวเองมาเป็นดีเจแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกัน ประคับประคองความรักมาโดยตลอด ส่วนสาเหตุที่เลิกเนี่ยเป็นการตัดสินใจของแต้วที่เขาเนี่ยเป็นคนเป็นฝ่ายบอกเลิก เขาเห็นว่าความรักเนี่ยมันไม่มีการพัฒนาไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งแบบพักใหญ่แล้ว สวนทางกับกลุ่มเพื่อนในกลุ่มที่เขาก็มีแผนแต่งงานมีการแต่งงานกันออกไป บวกกับความนิ่งของฝ่ายชายก็เลยทำให้ความรักจืดจางลง ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเรื่องรักล่มเนี่ยมันน่าจะมีมาจากมือที่สามหรือเปล่า แหล่งข่าวเขาก็บอกว่าแต้วเนี่ยเขาเนื้อหอมมาก เพราะว่ามีหนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดังเข้ามาเสนอตัวแล้วก็รุมจีบกันเยอะแยะเลย มีหลักๆเนี่ยสามคน เป็นสามคนที่เป็นไฮโซแล้วก็มีคุณสมบัติดีมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยแต้วเขายังไม่ได้ตัดสินใจกับใคร การเลิกกันครั้งนี้เนี่ยมันคงไม่เกี่ยวกับมือที่สาม แต่ที่สำคัญสาเหตุที่แต้วเขาออกมาประกาศผ่านสื่อในช่วงนี้ จบรักมาราธอน สิบสี่ ปี เพราะว่าเห็นว่าสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงจังหวะที่เหมาะที่ควรที่จะออกมาบอกนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าความรักที่จบลงครั้งนี้เนี่ยเขาจบลงกันด้วยดี แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจความต้องการของกันและกันค่ะ
อ่ะนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีไฮโซมารุมจีบสามคนจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะแต่เขาเป็นนางเอกเนื้อหอมนะฮะแล้วก็ยังโสดตอนนี้โสดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็เซ็กซี่ได้แพทณปภาใส่เสื้อซีทูนะฮะเขาบอกว่าอวดความแซ่บฮะ
โหหลายคนเห็นแล้วแบบต้องกลืนน้ำลายแล้วก็ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่แม่แพทณปภาเนี่ยจัดแฟชั่นเด็ดๆค่ะ อัปเดตลงใน ไอ จี ให้หนุ่มๆได้ตาลุกพรึบกันนะคะ มาในชุดเสื้อซีทรูสีดำลายลูกไม้ประกาศว่าเป็นชุดอยู่บ้านแล้วก็เป็นชุดเลี้ยงลูกด้วย แต่ว่าความแซ่บนี้ไม่เบาเลยจริงๆค่ะ
อ่ามาซาร่ากล้าแต่งอย่างนี้อยู่มาทำงานไหมลูก ซีทู
ซีทรู
ปิดแค่หน้าอกมาแล้วก็มามานั่งทำอยู่ข้างหลังนะกล้าไหม
แม่ แม่ว่าเขาเหมาะกับซีทรูสีอะไร
ซีทูสีเนื้อ
สีเนื้อเลยเหรอ
สีเนื้อ ปิดตรงแบบปิดตรงอันเนี้ยอวัยวะเพศแล้วก็ตรงหน้าอกนิดหน่อยแล้วก็เดินมาทำงาน
เฮ้ย โอ้ แล้วเขาบริษัทจะให้เข้ามาทำงานเหรอคะ
บริษัทให้บริษัทนี้ใจกว้าง
ให้เหรอ โอ้โห
เออบริษัทนี้ก็คนบ้าเยอะอ่า
โอ้โหแม่
ไว้อะไรคนบ้าเยอะนะฮะเออนะในห้องก็มีหลายคนแล้วนี่อีโอมไปไหนอีโอม เหรอวันนั้นฉันเห็นวิ่งข้ามถนนน่ะ น่าจะใส่ซีทูด้วยนะโอมหลังๆเนี่ย <laughs> นะฮะชาวเน็ตทึ่งใช่ไหมลีลาฝากร้านของแมทพิรณีในกลุ่มมหาวิทยาลัยฮะ
ตอนนี้หลาย ๆ มหาวิทยาลัยเขาก็มีการเปิดกลุ่มใน Facebook นะคะ ให้สามารถไปฝากร้านค้า ฝากขายของได้หมดเลยทีนี้เนี่ยก็ยังมีซุปตาดาราที่ก็ไปใช้พื้นที่นี้เหมือนกันรวมไปถึงสาวแมทภีรนีย์ที่แวะเข้าไปขายของกับเขาด้วยนะคะแล้วก็มีการตอบกลับคอมเมนต์แบบฮาๆจนชาวเน็ตเนี่ยเขาต้องแคปมาแซวกันในทวิตเตอร์เลยคือคุณแมทเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาฮาตั้งแต่การโพสต์ยันการตอบคอมเมนต์เพราะว่ามีการเล่นมุกกับชาวเน็ตนะคะเป็นการยืมคำที่แบบแม่ลีน่าจังเขาเคยพูดในไลฟ์สดว่ามันจะมีอยู่ประโยคนึงก็คือคุณพี่คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ฮะ ไม่ได้เธอเสียงไม่เหมือน
แม่ต้องยังไง
คุณพี่คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เออต้องอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเธอก็พูดไปอ่า
เออนั่นแหละ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เออได้แม่นี่เขาว่าเหมือนจริงอันนี้ให้นะคือสาวแมทเขาก็ยืมประโยคนี้เนี่ยมาเล่นมุกในการตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะก็เลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็บอกเออแมทนี่เขาเป็นคนตลกมากนะแล้วก็น่าจะเป็นคนตลกมานานมากอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เออนะฮะอ่ะบางคนตลกก็ตลกจริงบางคนตลกก็แล้วไม่ขำนะคุณผู้ชมก็เยอะแยะนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะต้องขอขอบคุณโซโซโน่ฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวนสามกล่องแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งกล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
รับสายโดยขวัญพี่ลมลินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้างานเข้าคู่เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมเมื่อวานฉัดอ่าเมื่อวานน้องฉัดถ่ายรูปคู่กับอ่านัทใช่ไหม
น้องชาติ บอกว่าเขามาพูดถึงนะสะบัดแปรง
เออ นัทสะบัดแปลงนะฮะงานนี้งานหนักเลยนะนัทสะบัดแปลงแปลงหักเลยนะฮะเขาบอกว่าหักรอบสองนะฮะไปชวนคนเล่นการพนันนะฮะแล้วก็น้องฉัดบอกว่าครีมของเธอแพงยิ่งกว่าดียิ่งกว่าไม่ใช่แพงแพง
โอ้ โอ้ เอสเต้ลาวเดอร์
กว่าดียิ่งกว่าเอสเต้ลอเดอร์จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ